ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่ช่อง Paper Channel วันนี้ก็มาเล่นเกมผีแม่ชีกันเนาะ วันนี้ก็บอกแล้วว่านั่น อี พี หกสิบวันนี้ก็หกสิบเอ็ดโอเค อี พี หกสิบเอ็ดนี่ เอาโหมดง่ายแล้วกัน เดี๋ยวโหมด <coughs> ถ้าเอาโหมดแบบโหมดยากหรือโหมดปกติกลัวว่าจะไม่ไหวเนาะต้องไปยกยอดในวัน ในวันอื่นๆที่ผมใจกล้ามากพอแทนเนาะหรือไม่ก็ตอนกลางคืนก็พอ เพราะว่าไม่งั้นก็คงจะจิตอ่อนอยู่จิตมันยังอ่อนอยู่ไง เนาะ ผมจะเป็นคนบอกเลยว่าผมเป็นคนเชื่อเรื่องพวก พระโพธิสัตว์เรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยผมเชื่อหมดเพราะว่า ผมเป็นสายแบบก็จริงอยู่ว่าผมเรียนวิทยาศาสตร์หรือว่าจำอะไรก็ค่อนข้างเก่งอยู่ แต่ไม่ใช่ครอบคลุมทั้งหมดนะมันยังมีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเช่น วิชาแบบ หินอย่างเงี้ยไม่สามารถแยกหินออกชัดเจนอย่างเงี้ย หรือไม่ก็วิชาประมาณว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เออผมจะไม่ถนัดเรื่องนั้น แต่ผมถนัดเรื่องความเชื่อเป็น หลัก ความเชื่อหลักผมก็ ผมก็เลยกล้าบอกเลยว่า วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยถึงจะบอกว่ามีลักษณะคล้ายกันคือใช้เหตุและผล แต่มัน มันจะไปขัดต่อคนที่เชื่อเรื่องพวก แบบโบราณอ่ะ มันจะไปขัดเรื่องนั้นบ่อย สำหรับ คนที่ไม่เจริญรอยตามวิทยาศาสตร์ จริงๆผมอยากเจริญรอยตามเขาเนาะแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองไม่ค่อยชอบนะ ก็รู้อยู่ว่ามันมันจะขัดแย้งกันนะทุกคน ผมรู้แต่มันเป็นไอตัวขัดแย้งกันไง โอ้โห พูดยังไม่จบขาดคำแม่ชีมาพอดีเลย โอ้โหเสียงเสียงนี่คือมาอย่างเต็ม โอ้ยอะไรเนี่ยเร็วๆหน่อยสิ เปิดสวิตช์โอ้โหเปิดช้าจังด้วย โอ้โห ตายแล้วเปิดช้าเกินเปิดช้าเกิน เปิดช้าเกินไป อ้าวอีกแล้ว เร็ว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  นี่แหละ โอ้โห นี่แหละ ไม่ต้องไปปิดประตู แต่ต้องรีบไปเอานั่นแทนเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ มาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะมีจะทำการนั่นแทนเนาะเราจะ ขึ้นไปเอา ไม้กวาดผมจำได้ว่าไม้กวาดมันอยู่ทางนี้ คนจอมันสว่างขึ้นแล้วก็สว่างลงอ่ะทุกคนมันมันเป็นอะไรไม่รู้ระบบเป็นอะไร เนี่ยระบบมันบอกว่ามันล็อก ล็อกหาอะไรวะ หรือมันปรับสภาพสภาพภายภายในภายนอกของที่เราอยู่ เห็นไหม เชื่อไหม เชื่อหรือยัง โอ้โหมันมืดไวมาก ไวต่อแสงอีก พื้นที่ไวต่อแสงอีก นี่เนี่ย โยน เอาตายแล้วโยนไม่ถึงด้วย เออเปิดหน่อยสิปะโถ ตาย ไม่เปิดมันก็บ้าแล้ว โอ้โหเสียง ก็ดังเกิน เสียงรถก็ดังเกิน โอ้โห โอ้ อะไรวะ โดนไฟไม่โดนโอ้โห อะไรกันฟ้า โอ้โหพระ โอ้โห โอ้โหใกล้เกิน เกือบโดนชนได้เว้ย เออโดนอ้าวไม่โดนตายตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว มันนี่อยู่ไหนวะโอ้โห อยู่ทางไหนไม่อยู่มาอยู่ทางนี้ ยิบยิบยิบปะโตเอ้ย โอ้โหยิบไม่โดนไป <laughs> ไม่โดนก็บ้าแล้ว <laughs> ไม่โดนก็บ้าแล้ว มันก็บ้าเกิน เฮ้ยเอา ตายแล้ว ไม่โดนเลยอีเบนเฮ้ย มานี่อีเบน คำหยาบเดี๋ยวขออภัย ไม่ตั้งใจสะดาบหน่อย โอ้โหถังดับเพลิงหาย เว้ยถังดับเพลิงหาย มาเอ้ย โอ้โหเร็วๆเลย <laughs> เป็นไงล่ะโดนไฟแล้วเป็นไง ฮะ แกลองดีเหรอ <laughs> แหม แกคิดแล้วเหรอแกทำได้ <laughs> โอ้โห เฮ้ย เอาอีกแล้ว ไม่เห็นได้ไง เอาอีกแล้ว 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 โอ้โห เห็นซะเมื่อไหร่กันเนี่ย อีเวนต์เฮ้ย เห็นซะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมองไม่เห็น เอา เอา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  เออ มาหน่อยอีเวนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ไอ้บ้า นี่เนี่ยเกจะไปไหน ฮะ แกอยากหนีไปไหน แกเข้ามาในนี้เลยนะ นี่แหละอา อาซ่าอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมทำขออนุญาตมาทุกคน โอ้โหมันมืดมาก ตอนนี้มันคราวนี้มันไม่ปรับแสงให้ผมเลยทีเนี้ย ไหนดูสิ อ่ะแสงมันก็เต็มอยู่นี่ว่ะ เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมแสงมันเริ่มมืดเริ่มมืดมืดมืดขึ้นเรื่อยขึ้น เรื่อยๆว่ะ อ๋อทางน้ำเพลิงอยู่นี่โอ้โหอะไรฟะมันหนัก โอ้โดนแม่ชีตายแล้วนั่นน่ะ เนี่ยโดนตัวเองก่อนนี่คือตายเลยเนี่ย โดนตัวเองก่อนนี่คือตาย บอกไว้เลย นี่คือโดนผมก่อนนี่คือตายเลยนะบอกให้ แล้วเอาคำพูดนี้มาจากใคร เอามาจากพี่แซมนั่นแหละ โอ้โห แม่ จะวิ่งเหรอไม่ได้หรอก โอ้โหปืนดับเพลิงหายได้ทีนี้ อือหืออือหือ อะไรฟ้า แป๊บหนึ่งครับทุกคน โอเคครับทุกคน โอ้โห มันไม่มา ไม่มาแกก็ต้องมา อีนางบ้า รอรอไปทุกที่แล้วครับทุกคน อะไรวะไม่มาได้ไงเนี่ย ไอ้ปีศาจอีกไหม เฮ้ย เอ้า แค่นี้แกก็ไม่มานะ โอ้โหไม่มาก็บ้าแล้ว ปิดปิดติดประตู ปิดสิประตูโอ้โห ตุ๊กตามาวางที่นี่ไม่วางก็ว่านั่น ตุ๊กตาหายไปเลยทีเนี้ย เอ้า เฮ้ยตุ๊กตาหายได้ไง ค้อนหักเอ้า ตายละรีบไปเลยดีกว่า โอ้โห แบบนี้แกก็ทำได้ด้วยนะ เอ้า หยิบกุญแจสิ เร็วๆเลยทีนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วโอ้โห เรียบร้อยมากไวๆด้วย <laughs> เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็ไม่มีมากทุกคนสำหรับนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย